นี่นะครับ ป่นปลาทูนี่ ปลาทูแกะได้แค่นี้นะครับ อนาถาขนาดได้ครับนี่ ไม่มีคนถือกล้องให้ นี่ปลาทู ป่นปลาทู ลูกอีสาน คนอีสาน อยู่ไหนก็อย่างนี้นะครับ กินอยู่ง่ายกินง่าย พริกผมตำไว้แล้ว ต้มพร้อมกันกับปลาทูนะ นี่แจ่ว ละเอียด ผมก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้ามะนาว เดี๋ยวใส่ปุ๋ยหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยหน่อย ปุ๋ย เหมือนเราทำนานะครับ ต้องใส่ปุ๋ยครับ ไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่โต ปลูกมันปลูกอะไร ทำนา ใส่ปุ๋ยหน่อยครับ ปุ๋ยนิดนึงครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ ปุ๋ยครับ ปุ๋ย ตามครับ เพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ แซ่บ โอ้ หอมครับ หอม ปลาทู ป่นแห้งๆ อย่างนี้ก็อร่อยนะนี่ ป่นแห้งๆ อย่างนี้แหละ จ้ำข้าวเหนียว มีช้อนไปไหน หาช้อน หาช้อนกันครับ นี่เสร็จแล้วครับนี่ ใส่มะนาว น้ำปลาร้ากินได้เลยครับนี่ ไม่ต้องหรูหราหรอก แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ นี่เดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ